มี นักพัฒนาที่ดินที่เกี่ยวข้องนะครับหวังดีผมบอกว่าอย่าพูดถึงเรื่องการขายชาติบ่อยๆ จะทำให้บางคนไม่ชอบ อันนี้ผมก็ต้องบอกตรงๆนะครับผมต้องพูดเพราะว่าผมไม่เห็นด้วยกับการขายชาติถ้าใครไม่ได้เป็นคนขายชาติก็ไม่ต้องเดือดร้อนครับ เราสามารถที่จะถกกันได้ ว่าควรจะทำอย่างไร แต่ผมไม่ได้ยี่หระกับใครนะครับถึงแม้ผมทำธุรกิจแต่ว่าผมไม่ได้ ต้องเอาศักดิ์ศรีความเป็นคนไปยอมศิโรราบต่อนักพัฒนาที่ดินหรือนายทุนที่ไหนนะครับ ผมประกอบกิจการอย่างโออาเปิดเผยแล้วก็ เน้นว่าต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายไม่ขายชาติเท่านั้นเองครับ อย่างวันนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เนี่ยครับผมจัดสัมมนาใหญ่เลยนะครับเชิญข้าราชการที่เกี่ยวข้อง ทุกกระทรวงทบวงกรม นะเชิญสมาคมทั้งหลาย นะมาบ้างไม่มาบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เชิญ บริษัทมหาชนทั้งหลายในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมาคุยกัน แต่ถ้าคนทั่วๆไปอยากจะมาฟังด้วยผมเก็บตังค์นะครับ แต่ว่าเป็นส่วนน้อยมากนะครับเพราะว่าผมเน้นที่จะเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาระดมสมอง นะผู้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงขืนปล่อยให้มากำหนดเนี่ยเขาอาจจะมาเป็นพันนะคงไม่สามารถที่จะคุยกันรู้เรื่องได้นะครับ ที่จัดขึ้นมานี้เนี่ยเพื่อชี้ให้เห็นว่าเราจะทำอย่างไรให้ต่างชาติมาซื้ออสังหาริมทรัพย์โดยที่ไม่เป็นการขายชาติ ผมก็ให้เกียรตินักพัฒนาที่ดินนะครับอย่างเช่นท่านดอกเตอร์ประทีปตั้งมติธรรมเนี่ยให้ท่านพูดก่อนในมุมที่ท่านเห็นว่าจะต้องทำยังไงบ้าง และผมก็ค่อยนำเสนอข้อมูลในอีกด้านหนึ่งบ้าง และผมก็เชิญทุกฝ่ายมีโอกาสได้มาแสดงความคิดเห็นเนี่ยครับระดมสมอง นะมีการให้ตอบคำถามระดมสมองเป็นข้อๆไปเลยเนี่ยครับแล้วก็ผลออกมาแบบออนไลน์เลย นี่คือสิ่งที่ผมทำอย่างเปิดเผยนะครับหลังจากนั้นก็ยังมีการ เชิญแต่ละท่านขึ้นมาแสดงความคิดเห็น ประมาณสิบกว่ายี่สิบท่านก็ว่าได้เนี่ยครับนะไม่มีการแบบว่าไปปกปิดอะไรต่างๆเพื่อว่าเป็นการทำอย่าง โอ อาร์ เปิดเผยแล้วก็เป็นการระดมสมองเพื่อที่จะนำความเห็นเหล่านี้ไปเสนอทางราชการ ไม่ได้ทำแบบปิดประตูตีแมว และอย่างหนึ่งที่ผมจัดงานขึ้นมาคนตั้งเป็นเกือบสองร้อยคนนี้เนี่ยนะครับ ผม ออกค่าใช้จ่ายนะครับไม่ได้ไปขอเงินใครระดมทุนจากไหนขอสปอนเซอร์ไม่มีนะครับนะเราจัดเพื่อที่จะช่วยชาติ ถึงแม้ผมเป็นนายกสมาคมการค้าอสังหาริมทรัพย์สากลสมาคมเล็กๆเนี่ยครับแต่ ใจใหญ่ครับกล้าที่จะจัดเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมครับไม่ใช่ทำแบบปกปิดๆหรือทำเฉพาะพวกพวกพ้อง นะอันนี้ไม่ใช่ครับนะเราทำอย่างเปิดเผยเพื่อให้เห็นว่าเราจะ ให้ต่างชาติมาซื้ออสังหาริมทรัพย์อย่างที่ไม่ขายชาติไม่ขายแผ่นดินไม่ให้เกิดความเสียเปรียบและไม่ทำร้ายประเทศชาติได้อย่างไร เรามาช่วยกันคิดนะครับ จะได้ ทำให้ประเทศชาติเราเจริญขึ้นครับไม่ใช่ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศอื่น